ชีวิตพระป่าหลวงตาบุญชื่น ชีวิตพระป่าค่ำไหนนอนนั่น อนาคาริกผู้ไม่มีเรือน
ชีวิต การเป็นพระป่า อยู่ท่ามกลางดงดอย คอยฝึกตน ให้ทนต่อทุกสภาวะ ดินฟ้าอากาศ การเปลี่ยนแปลงของโลก โดยมีจิตใจมุ่งมั่น ต่อธรรมวินัย อันจะทำให้เป็นพระที่ดี กว่าจะเป็นนาบุญของโลก ให้ผู้คนศรัทธากราบไหว้นั้น ต้อง ประพฤติปฏิบัติ ตน สอนตัวเองให้ได้ก่อน ที่จะสอนคนอื่น อันเป็นแนวทางของพระป่า ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ อบรมสั่งสอนมา จึงเป็นสิ่งที่ไม่มีคนเห็น กว่าที่ จะเป็นพระป่า การบวช เป็นพระป่านั้นไม่ยาก หนึ่งชั่วโมงก็เป็นพระแล้ว สมมุติสงฆ์ เป็นพระโดยสมมุติ แต่การเป็นพระป่าที่ดีนั้น ต้องฝึกตนเองให้อยู่ในธรรมวินัย นั้นต้องทำตลอดชีวิตนี้ จึงเป็นชีวิตของพระป่า ที่มีธรรมะและวินัยเท่านั้น คอยปกป้องตนเอง เมื่อท่านฟังผมพูดแล้ว ถามใจตัวเองสิว่า เราจะเป็นพระประเภทไหน ฉะนั้น กว่าที่พวกเรา จะได้เห็น พระป่าทั่วๆไป จึง ยาก และท่านเหล่านั้นก็ติดนิสัยป่าป่า ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไรนัก เพราะท่านเคยแต่อยู่ในป่า ดังนี้เป็นต้น
ท่ามกลางเสียงสัตว์ป่านานาชนิดในไพศาล เสียงเจริญพระพุทธมนต์อันเป็นเสียงแห่งความสุข สงบ สันติ อิสระ ในธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังก้องประสานกับเสียงสกุณาน้อยใหญ่ อันนำมาซึ่งโลกแห่งธรรมนั้น น่าจะนำออกมาสู่โลกที่เร่าร้อนไปด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลงใบนี้ ให้ได้พบกับความปล่อยวางในหัวใจได้สักเล็กน้อย โอ้พงไพรอันยิ่งใหญ่ที่เป็นวิทยาลัยของพระป่า พุทโธ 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 ธรรมชาติที่มองเห็นได้ทั้งความสวยงาม ความสงบ หรือแม้แต่ความอันตรายนั้น ยังคงมีผู้ที่กำลังออกแสวงหาทางหลุดพ้น ที่แลกด้วยชีวิตเป็นเดิมพัน ผจญสิ่งที่ต้องพบผ่าน อยู่กับความบ้า ความดี ความเป็น และความตาย บิณฑบาตโปรดสัตว์ ฝึกสมาธิทุกขณะที่ก้าวย่าง ได้ผ่าน ได้เห็น ได้พิจารณาสุขทุกข์ เป็นผู้นำความสงบมาสู่โลก ตายก็เผา ตายง่ายไม่ยุ่งยาก กระดูกกลายเป็นพระธาตุ สร้างเจดีย์เป็นอนุสรณ์ไว้เพื่อระลึกถึง ก็มีแค่นี้แหละชีวิตพระป่า ผู้แสวงหาความหลุดพ้น รอดมาก็เป็นวีรบุรุษ เกจิอาจารย์ให้ผู้คนได้กราบไหว้ ตายไปก็เหลือแต่เถ้าธุลี เริ่มมาจากธุลี กลับสู่ธุลีดิน